สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาดักกุ้งนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้เป็น พี่แนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับนินจาครับ
นินจาครับ นี่ครับช่องนินจานะครับเนาะ
นินจาหาอยู่หากิน
แหล่งใต้ได้ไหม
แรงตายได้กับ
แหล่งใต้เลย
เนี่ยเรามาหากุ้งกันนะครับวันนี้
นี่
มีอุปกรณ์ของเราก็ ที่ดักกุ้งซื้อมา59 บาท
นี่
ครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ครับ เหยื่อยังไม่ได้ปั่น
<laughs>
อ่ะ โอเค
นี่นะครับเป็น สูตรไหนพี่ แหล่งใต้เลยแหล่งใต้เลย
สูตรนี้จะเป็น โข่งมก หรือว่าข้าวโพดมกนะครับข้าวโพดเผาจุดดำครับ ดำเสร็จแล้วก็ไปตำกับข้าวเหนียว ทิมกับทิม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 กับข้าวเหนียวแล้วถึงก็
อ๋อ
มาชุบลำ
อ๋อ
แล้วถึงก็มันจะ มีความ
หอมเนาะ แข็ง
มัน
ให้เขาดูหน่อย หนักด้วยโอเคครับเดี๋ยวลอง นี่ครับสูตรใต้นะครับเนาะพี่น้องเด้อ นี่อีสานใต้ลุยด้วยกันครับวันนี้
แต่เหยื่อนี่มันไล่วันแล้วมันก็เลยแกล้งไปนิดนึงเดี๋ยวต้องแช่น้ำนิด
<laughs>
แต่ว่าถ้าเหยื่อมันไม่ไหม้มันจะหอม แต่วันนี้ไม่หอมเลย โอเค ก็ลองแลกกัน
สูตรใต้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน วันนี้ครับวัดกันเลยครับ สูตรใต้กับสูตรอีสานนะครับเด้อวันนี้เด้อ วันนี้ คือ จะบอกก่อนนะครับว่า ไอ้เรามาใส่เราได้10หลังเนี่ยเราได้ 3-4 โลครับ เราก็เลยพาพ่อเลี้ยงมานำมาสั่นว่าแต่พ่อเลี้ยงกับใส่คือกันครับดักคือกัน วันนี้เรามาดูสูตรใต้กันนะครับ นี่ใส่เหยื่อนะครับเราก็ใส่เหยื่อเข้าไป <coughs> เติม
หนังยางหายครับหนังยางไม่มี
<laughs>
เราก็ต้องจำลองให้มันเหมือนว่า ไอเนี้ย คือป่าหญ้าเหมือนกัน
นี่ครับเป็นลำนะครับเนาะ ลำกับข้าวโพดกี่ใช่ไหมพี่นิน
ครับจีเผาแหละ
เผาแล้วก็เอามาผสมลำนะครับ
ป่าถ้าตายเรียกว่ามก
มกนะครับ ใต้บอกว่ามกนะครับ
มกไอ้ดำ
มก นี่ครับมกให้ดำแล้วก็เอามาใส่ ในมุ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนนะครับเด้อมื้อนี้มา10หลังนะครับเนาะมาลุ้นกันครับ สูตรข้าวโพด ขัวครับบ้านเฮาเนาะครับกับ คนใต้ก็เรียกว่ามกนั่นแหละครับมาชะโลมกับล่ำนะครับเนาะเดี๋ยวตอนใส่แล้วตอนยามเดี๋ยวพอเลี้ยงสิท้ายให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาดักกุ้งนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาดักกุ้งตอนกลางวันนะครับเฮาสิมาเบิ่งว่ากุ้งตอนกลางวันมันอยู่หม่องใดนะครับ คือนี่ครับเป็นอาจารย์นะครับเนาะ คือมาใส่หลายรอบแล้วครับได้ตลอด10หลังนี่ประมาณ 3-4 โลครับ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันเด้อครับเด้อว่า กุ้งกลางเว้นอยู่หม่องใดหรือว่ากุ้งกลางวันนั่นแหละครับอันนี้พี่เขาเป็นคนใต้นะครับ
ครับผม
นี่ครับ เป็นคนใต้ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ พร้อมสูตรเหยื่อสูตรเด็ด โอเคครับ โอเคครับนี่ครับเป็นวิธีใส่เนาะครับเนาะคือ ตอนกลางเว้นเลยครับเด้อพี่น้อง ต้องใส่เลิกจักน้อยครับนี่ครับ วางไปเลยครับวางถิ่มไปเลยในป่านี่ครับนี่ ครับ
เขาจำได้ไหม
วางทิ้งไว้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวที่ให้ พี่นิ้นใส่ก่อนนะครับเด้อพอดี นี่ครับ แบกใส่ในป่าเลยครับนี่กุ้งอยู่ในป่านะครับกลางวันนะครับ แต่กลางคืนใส่แบบสี่บ่ได้เด้อพี่น้องบอกไปก่อนครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นตอนยามกันครับพี่น้องว่าสี่หมานบ่10หลังได้ครับเด้อ เดี๋ยวห้อยใส่ไว้กี่ชั่วโมงพี่นินประมาณกี่ชั่วโมง
ปกติชั่วโมงละครั้งอ่ะ
โอเคประมาณ2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวจะพามาเก็บ
ตึงจำได้ไหมเนี่ย
เข้ามาลุ้นกันครับ หลังจากที่ใส่ไว้4 ชั่วโมงนะครับเด้อใส่ กุ้งตอนกลางวัน ใส่ให้พี่น้องเบิ้งเด้อครับเด้อสุด วางตรงไหนถึงจะมีกุ้ง นี่ครับ หลังแรกเป็นไงบ้าง เชิญหน่อยเชิญหน่อย อู้ อู้ เยอะมากเลยครับป๊าดพี่น้อง
อันนี้เหยื่อข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดนะครับ ต้อมต้อมต้อมให้พี่น้องมั้งเนี่ยปื๊ด โอ้โห สุดยอดเลยครับกำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยพี่นิน
อ้าว
แบงค์กำให้หน่อย
แทงเลย
อู้ อ๋อกำไหม โอ้เยอะมากเลยครับว้าวพี่น้องเอ้ย โอเคครับเดี๋ยวหลังต่อไปครับ ได้เยอะมากเลยครับ อ๋อพี่น้องได้หลายอีหลีครับ มาหลุดหลังต่อไปครับ โอ้
อันนี้ก็ข้าวโพดอีกหลังนึง
โอ้ เอาละคราวนี้ไม่ แต่มันเสียอย่างเดียวครับถ้าเกิดมาคนเดียวมันถ่ายคลิปบ่ได้ป๊อพี่น้องเบิ่ง ให้พี่นินตะแคงฝั่งนี้ให้ ดูหน่อยโอ้ นู่นครับ ประมาณเกือบขีดได้นะครับหลังนี้ป๊อดไหลเลยครับไปครับหลังต่อไป โอ้โหเยอะเยอะเยอะติดเยอะมากเลยพี่นิน
ข้าวโพด
อันนี้เป็นข้าวโพดผสมลำนะครับ ใช้แบ่งโชว์นะ ยกโชว์นะ อ๋อสองหลังเลยครับเนี่ย ไหนครับนี่ใส่ติดๆกันเลยครับนี่พี่น้อง ใส่ติดๆเลย โอ้ หลังที่สาม
อันนี้อาหารเก่า
หลังนี้อาหารเก่าไม่เข้าเอ้ยเข่าอยู่ หลายอยู่ครับหลายอยู่ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ นี่ครับใส่ติดๆกันเลยครับนี่ โอ้โหเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปสรุปอันนี้หลังที่สามนะครับเนาะใส่ไว้10หลัง ไหนครับ
อาหารเก่า
แบงค์ยกโชว์ฝั่งนี้หน่อยดิ โชว์ฝั่งนี้โอ้โห มันเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับป๊อดไหลเลยครับนี่ คนน่ะ ไหนครับ หลังต่อไป
โอ้โห คลื่นมันแรงกระดาษ
ฝ่ากระห้องหึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย ฝ่าวยามครับฝ่าวยามใส่ติดๆกันเลยครับนี่ นี่ครับใส่ในปลาเลยครับพี่น้องโอ้ หลังนี้สะอ่อนป๊อ
อันนี้ข้าวโพด
โอ
ผส้มกับหัวอาหารปลาดุก
อันนี้ข้าวโพดปะทะหัวใส่กำหน่อยพี่หนึ่งเอาต้องเข้ามาแล้วก็กำให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
แป๊บนึง
พี่นินแล่งใต้หน่อยแล่งใต้หน่อย
นี่ครับ
โอ้โห
กุ้งกับรวมกับไอ
ผม
หางปลาดุกนะครับ
เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปหน่อยยกขึ้นกำขึ้นหน่อย ไหนครับหลังต่อไปครับติดใส่ติดกันเลยครับพี่น้อง
เสีย
โอ้โห เยอะมากเลยแบงค์ เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เราได้ไม่ต่ำกว่าเป็นพันอะเดี๋ยวไปเลาะขาย เดี๋ยวพาไปขาย
เหมือนหายไปสักหลังอยู่ไหนวะ
เอา โอ้โห ถือทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย ทุกหลังเลยนะครับแล้วถูกเยอะด้วยครับ
นี่กลางวันนะ
กลางวัน แต่ว่ากลางคืนมันก็อีกแบบหนึ่งนะ โอ้โห กำให้พี่น้องเบิ่งนะพี่นิน โอ้โหสุดยอดเลยครับ เต็มอันเลยพี่น้องเอ้ย หลังหนึ่งประมาณเกือบ2 ขีดได้ครับ เนี่ยโอ้ นู่นน่ะ พี่น้องเอ้ยมันหลายครับกิลีวะ โอ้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  สะออนสะออน ไหนครับเนี่ยใส่ติดกันเลยครับเนี่ยไม่ได้ใส่ไก่เลยครับ
อยู่ไหนวะ
เอา หายแล้ว
โอ้ย มันหายไปอันนึงอยู่ไหนวะ
นี่ครับ อู้ วะนะ พี่น้องเพิ่งเอา เต็มเลยครับ เต็มทุกหลังเลย เด็ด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 นี่ครับ
เท่าไหร่ละ
หกหลังแล้วครับพี่น้อง เอาหาไม่เห็นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวก็มาหา
เอา
เหลือกี่หลังครับ
เดี๋ยวหลังนึง
อ๋อนี่ใส่7หลังเหรอ
ไม่มันเหลือตรงนู้นอีก3ไหม
อ๋อ
ตรงไหนเนาะ ตรงนี้แล้วเนาะ
เอาแล้วตรงนี้ อู้ลายริวอะแบ่ง เยอะมากเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ชัดบ่
พ่อไม่เคยเห็น พ่อเลี้ยงไม่เคยเห็น
สะออนสะออน หลายคักหลายแน่ครับโอ้โอ้โอ้ เจอไหม
เดี๋ยวมาหา
นี่อีกหลังนึงครับอ๋อติดทุดหลังเลยพี่น้อง เอาละวันนี้
อันนี้อะไร
โอ้เด็ดเด็ดเด็ดครับกลางวันเลยแสกๆเลยครับเขาใส่ไปแค่11 โมงเนาะเรามาเนาะพี่นิน
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้ยกำให้พี่น้องดูหน่อย โอ้แค่แมตช์แรกนะครับเดี๋ยวรอ ชมคลิปเรื่อยๆนะครับเด้อสูตรวิธีการดักนี่ครับดักตอนกลางเว้นครับ ดักตอนกลางเว้น
ขึ้นไว้ก่อนเหรอ
ขึ้นก่อนหนักนะ
หมดยังพี่นิน
อันนี้หมดแล้วฝั่งนี้ตรงนี้ฝั่งนี้7
เหรอ
แล้วก็เดี๋ยว
โอ้โห
เหลี่ยมน้ำไปอีก
เดี๋ยวพี่
ครับ
นินจับอันนี้หน่อยดิจับโชว์หน้าปกหน่อย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บ นี่ครับพี่น้องครับเทไปสองหลังนะครับเด้อนี่โอ้โห กุ้งไหมพี่น้องเอ้ย สดๆเลยครับ แล้วตายเร็วเนาะ ผมดักมาไม่ค่อยตายนะ
มันฝนเลย
เนี่ย โอ้
น้ำมันเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน
ให้พี่น้องเบิ่งแต่ละหลังครับ นี่ครับหลังหนึ่งอ่ะ โอ้ อ่อน โอเคครับเดี๋ยว พอเลี้ยงขอเทกันด้วยครับ นะครับพี่นินจานะครับช่องใหม่นะครับอ่ะ กำเลยพี่นินกำเหมือนผมอ่ะ นะครับ กำแล้วก็ เอาแล้วดัน นะครับ เอาไหม
เออ
ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังไม่เคยนะครับ เนี่ยครับ นี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง อันนี้ตั้งแต่ หาหลังแล้วครับผมนะ อันนี้ก็โลกว่าแล้วครับเนี่ย นี่ครับ
อันนี้ อาหารปั้นล่าง ไม่ได้แขวน
โอ้มันเยอะเกินเนี่ย จะทำอะไรกินไหมเนี่ย ได้ไปเลาะขายเนาะ
รอเลย
<laughs> หาตังค่าเบียร์เลย <laughs> เยอะมากครับเดี๋ยวผมขอเทก่อนนะครับเด้อนี่10หลังครับนี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ครับ10หลังครับพี่น้อง ผมว่าประมาณ2 โลได้ครับ กุ้งสวยๆเลยครับ เนาะ โอ้ ขนาดเลยครับ อันนี้แค่10หลังเลยครับเด้อพี่น้อง นี่เบิ้งพี่น้องเอ้ย สวรรค์กุ้งว่ะ นะครับหมักหลายเลยครับนะ เห็นป่ะ โอ้หลายแห้งหลายแห้ง นะครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้ทำนี้แล้วครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องนินจาด้วยนะครับ ที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับรอบมื้อนี้ฝนตกครับท้ายตอนยำให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เบิด โอเคนะครับเนาะ สวัสดีครับ